ความริษยา Envy เชิงศาสนาหนึ่งในเจ็ดบาปมหันต์ เป็นความรู้สึกไม่พอใจ ที่ผู้อื่นมีสิ่งที่ตนไม่มี ทำให้จิตใจถูกเผาไหม้ด้วยความอิจฉา ความหึงหวง และความไม่สงบ เชื่อว่าเป็นบาปที่บ่อนทำลายจากภายใน ปีศาจประจำบาป Leviathan ตำนานมาจากคัมภีร์ไบเบิลและตำนานยิว เป็นสัตว์ทะเลอสูรยักษ์ มังกรงูยักษ์ หรืออสูรคล้ายงูทะเล ที่มีพลังมหาศาล เป็นสัญลักษณ์ของความริษยา ความบิดเบียวในจิตใจ และความโกรธที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ บางตำนานกล่าวว่า Leviathan เป็นปีศาจหญิงผู้ยั่วยวน ให้มนุษย์อิจฉาและแตกแยก ลักษณะตามที่เล่ากัน ร่างกายเป็นมังกรทะเลยักษ์ มีเกล็ดสีเขียวมรกต หรือฟ้าน้ำทะเลเข้มเรืองแสง ดวงตาสว่างวาบสีเขียว หรือฟ้าอมน้ำเงิน บางเวอร์ชั่นมีใบหน้า หรือร่างกายมนุษย์บน ผสานกับหางหมู หรือมังกรด้านล่าง เมื่อปรากฏกาย มักมีหมอกน้ำทะเลหมุนวนรอบตัว แสงเงาลึกลับเหมือนอยู่ใต้มหาสมุทร บุคลิกและพลัง เงียบ แต่กัดกินจิตใจคนจากภายใน ปลุกความอิจฉาให้ขยาย จนกลายเป็นพลังทำลาย เยือกเย็น และอันตราย